ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับเป็นดาวดวงใหญ่นะเวลาย้ายเรือนทีเนี่ยนะครับก็จะไปอยู่ในเรือนเรือนใหม่ ประมาณเจ็ดปีเต็ม แต่ในช่วงจังหวะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดาวมฤตยูจะทำการเดินผิดปกติในช่วงจังหวะหนึ่งนั่นก็คือช่วงตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมเรื่อยไปจนถึงประมาณวันที่หนึ่งธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการย้ายเรือนครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็จะย้ายเรือนออกจากราศีเมษไปอยู่ในเรือนของราศีพฤษภ จะมีเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงพลิกผันเกิดขึ้น ซึ่งถือว่านะครับการเปลี่ยนแปลงการพลิกผันที่เกิดขึ้นนี้นะครับเหมือนเป็นการชิมลางนะเพราะว่าเดี๋ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะย้ายมาในลักษณะแบบนี้นะครับยืนเต็มๆยืนยาวๆไปอีกเจ็ดปีเต็มเลยนะครับนั่นแสดงว่าช่วงแรกเนี่ยนะครับ ถ้าคิดในแง่ดีนะก็ถือว่าได้รู้ก่อนนะได้รับรสก่อนว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรเวลามันเกิดเหตุการณ์ต่างๆนานาเกิดขึ้นแล้วเราจะได้จำสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เอาไว้นะครับเพื่อเตรียมพร้อมรับมือจริงจังเลยเนี่ยนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะเข้ามาถึงนี้นั่นเอง จะมีเรื่องราวใครเกิดช่วงใด จะแปรผันจะพลิกผันเป็นไปในลักษณะใดบ้าง ติดตามชมในคลิปได้เลยครับ ขออัญเชิญคำสอนของหลวงปู่ล่าเขมปัตโตครับ ผู้เชื่อกรรมและผลของกรรมลงได้สนิท ผู้นั้นจะไม่ทำความชั่วทั้งในที่ลับและที่แจ้ง ลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวมฤตยูเนี่ยจะทำการเคลื่อนย้ายออกจากเจ้าเรือนการงานของตัวชาวกรกฎแล้วนะครับนั่นทำให้ว่าดาวบาปพระเคราะห์ก็จะลดน้อยลงไปหนึ่งดวงนะ หลายๆอย่างนะครับที่เคย ลงมือทำไปแล้วเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ว่าเอากลับมาทำใหม่นะแล้วก็จะประสบความสำเร็จบางโปรเจกต์นะครับที่เริ่มต้นไปแล้วนะมันยังมีข้อติดขัดหลายๆอย่างอยู่นะโปรเจกต์เหล่านั้นนะครับเรานำกลับมาทำใหม่นะครับหรือว่าผล ผลพลอยได้นะครับจากการที่ได้เริ่มต้นอะไรหลายๆอย่างแล้วนะครับมันจะแสดงถึงความสำเร็จดีๆนั้นกลับเข้ามานะอันนี้ผมทายจากดาวมฤตยูนะครับทีนี้เนี่ยนะครับในดาวมฤตยูที่โคจรมาอยู่ในเรือนของภพลาภะ นะดาวบาปเคราะห์เรียกว่าดาวบาปเคราะห์โคจรมาอยู่ในเรือนดีนะในภพดีเนี่ย นะครับก็ทำให้มีการสะดุ้งสะเทือนในหลายๆเรื่องในหลายๆประเด็นไปได้ไปได้นะครับทีนี้เนี่ยกลุ่มที่ได้รับอิทธิพลนะในแง่ลบเยอะหน่อยนะของลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็จะเป็นอย่างกลุ่มเด็กๆนะครับก็คือกลุ่มที่เกิด ลัคนาราศีกรกฎเกิดในช่วงอายุยี่สิบวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าจนกระทั่งถึงวันที่หนึ่งมีนาคมปีสองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสอง กลุ่มนี้ก่อนนะครับอ่าเหมือนว่าเหมือนเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อก็ได้นะครับก็จะ ผู้ปกครองก็จะต้องเข้าไปดูแลมากหน่อยนะเพราะเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหาต่างๆที่จะต้องการที่พึ่งพิงอ่ะนะต้องการที่พึ่งพิงต้องการคนแนะนำดีๆนะแล้วก็จะผ่านจุดที่ไม่ดีออกไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มที่อายุน้อย ถ้ามีดวงคนอื่นนะครับอย่างเช่นดวงบิดามารดานะครับเหมือนบิดามารดาคนรอบตัวครูบาอาจารย์แบบเนี้ยนะไปแนะแนวไปชี้นำนะครับเด็กก็จะ ไปในทางที่ดีไปในทางที่บวกๆนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ผู้ปกครองนะครับดูแลนะครับเยาวชนกลุ่มนี้มากหน่อย แล้วก็จะมีอีกในส่วนส่วนหนึ่งก็คือว่ากลุ่มคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎเกิดในช่วงจังหวะอายุ ยี่สิบ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะ กลุ่มคนเหล่านี้นะครับโดยประมาณนะช่วงเวลาเนี่ยจะบวกลบไปวัน ลบวันบวกวันอย่างเงี้ยนะครับ อ่าทีนี้นะครับอ่าช่วงจังหวะที่ที่กล่าวไปนั้นนะครับก็จะต้องนะ ทำอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้างนะมีอุปสรรคเกิดขึ้นมาอยู่ดีๆชีวิตดีๆรื่นๆนะก็จะมีอุปสรรคเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับอย่างดาวขออนุญาตพูดดาวดวงอื่นด้วยนะอย่างมีดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับเล็งลัคนาชาวกรกฎอยู่ถูกไหมพอมีทางด้านของดาวมฤตยูเข้ามานะอย่างมฤตยูที่จะย้ายเนี่ยตั้งแต่เจ็ดกรกฎาคมจนถึงวันที่หนึ่งธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มช่วงอายุที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็จะเหมือนเพิ่มปัญหานะมีปัญหาเพิ่มเติมเข้ามามากขึ้นนะจะคิดจะทำอะไรก็อาจจะต้อง อืมมีที่ปรึกษานะหรือว่าต้อง พร้อมใจของตัวเองก่อนแล้วเตรียมใจของตัวเองไว้ก่อนแล้วว่าจะทำอะไรอาจจะมีอุปสรรคก่อนนะมันถึงจะถึงประสบความสำเร็จเกิดขึ้น นะครับไม่ใช่ว่าจะล้มเหลวนะไม่ได้ทายอย่างนั้นนะทายว่าจะมีปัญหามาให้คิดงานที่เคยหนักอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะ มีทั้งหนักมีทั้งวุ่นวายเนี่ยนะครับเข้ามาเกิดขึ้นเท่านั้นเองนะพอผ่านปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆไปแล้วมันมันก็ยังกลายเป็นดีได้นะครับไม่ใช่ว่าจะมาทายเสียหายไปซะอย่างเดียวนะเพราะมฤตยูเนี่ยเป็นเป็นดาวทำลายแหละเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลงนะมาอยู่ในช่องเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก่อนนะครับแล้วความสำเร็จต่างๆมันจะทยอยกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาไงนะ ทีนี้ก็จะมีอีกกลุ่ม ที่จะต้อง อ่าระมัดระวังนะอันนี้ก็จะเป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ก็คือลัคนาราศีกรกฎกลุ่มคนที่เกิดในช่วงจังหวะวันที่สิบสามกรกฎาคมปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าจนถึงประมาณวันที่หนึ่งสิงหาคมปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกนะครับ คนกลุ่มนี้นะก็จะเป็นแบบอายุค่อนข้างมากนะเป็นผู้ที่น่าเคารพนับถือไปแล้วแหละนะครับทีนี้เนี่ยพอดาวในลักษณะแบบนี้เข้ามาก็ต้องระมัดระวังแล้วนะเป็นผู้สูงอายุระวังลื่นนะระวังอุบัติเหตุเกิดขึ้น อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่จะต้องว่าลูกหลานนะครับคอยเอาใจใส่เอาดูแลมากหน่อยนะอย่างพื้นที่ในห้องน้ำตรงไหนลื่นหรือว่า ช่องทางเดินในบ้านตรงไหนที่มันจะมีเหตุล้มอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายๆนะครับก็ต้องไปดูแลท่านนะไปดูแลท่านนะสำหรับตัวชาวกรกฎนะที่หมายถึงว่า บิดามารดาเราเป็นกรกฎนะอืมนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับมันเป็นการรู้ดาวเพื่อป้องกันนะไม่ไม่ใช่ว่าจะต้องไปตกอกตกใจกลัวจากการที่ดาวมฤตยูมายืนอยู่ในภพดีนะของดวงชะตานะครับทีนี้เนี่ยกลุ่มอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับก็ยังมีเรื่องดีๆได้อีกนะ อย่างเช่นว่าอะไรล่ะอย่างเช่นว่า อยากจะขายสมบัตินะที่มันมีแล้วมันมันเบื่อแล้วออกไปนะครับสมบัติต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหมือน อ่าทั้งที่ดินทั้งเป็นที่ดินมรดกรกร้างจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันอย่างเงี้ยนะครับก็ได้ไม่จำเป็นต้องขายอย่างเดียวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันให้ดีขึ้นนะก็จะทำได้สำเร็จไงนะจะขายของที่คิดว่าเป็นของเก็บมานานแล้วอยากจะปล่อยออกไปนะครับก็มีเหตุดีนะครับให้กลับมาด้วยนะเพราะนั้นจะมีทั้งทั้งดีทั้งเสียจากดาวมฤตยูนะแต่อย่าลืมว่าดวงของทุกๆคนน่ะไม่ได้เกิดขึ้นจากมฤตยูดวงเดียวมฤตยูเป็นตัวพลิกผันเป็นตัวเปลี่ยนแปลงก็จริงแต่ยังมีดาวอื่นๆนะมาช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับให้กับชาวกรกฎอยู่หลายดวงอยู่นะแต่อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปของมฤตยูไงนะครับ ทีนี้แล้วกลุ่มคนอื่นๆอีกล่ะนะครับมีมีส่วนไหนที่แบบรวยเลยนะเตรียมพลิกชีวิตจาก หนักๆเนี่ยกลายเป็นร่ำรวยเกิดขึ้นมาได้เลยก็จะเป็นกลุ่มคนช่วงลัคนาราศีกรกฎ เกิดในช่วงยี่สิบสาม สิงหาคมปีสองพันห้าร้อยสาม จนถึงวันที่สิบสามนะกันยายนปีสองพันห้าร้อยสิบนะครับอาจจะบวกวันสองวันอ่าบวกบวกวันลบวันนะเพราะบางทีเวลาเกิดของแต่ละบุคคลมันก็คลาดเคลื่อนกันไปนิดหน่อยนะครับตามสถานที่ด้วย นะครับกลุ่มคนที่กล่าวไปเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสร่ำรวยเลย ถ้าคิดว่าเราสู้มาจนถึงนะห้าสิบกว่าหกสิบกว่าแล้วเอ๊ะไม่รวยสักทีนะเนี่ยดาวแบบนี้เข้ามาเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ดีที่จะรับทรัพย์มีโชคนะรับทรัพย์มีโชคได้รับมรดกหาทรัพย์ได้เงินก้อนโตนะก็ถือว่าเป็นดาวดีของชะตาชีวิตไปนะมฤตยูเนี่ยนะครับแต่มฤตยูเนี่ยจะทำหน้าที่แปลกๆนิดนึง ตรงที่ว่าถ้าใครไม่ดีอยู่เนี่ยเขาก็จะมาทำให้มันดีขึ้นอย่างพลิกเห็นทันตานะแต่ถ้าใคร ดีๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะมาทำโทษให้ได้บ้างนะมันก็มีดาวอื่นๆนะครับที่มาแก้มามากันอยู่นะแต่นี้พูดถึงมฤตยูอยู่นะครับ อ่าถือว่าเป็นข้อดีไป กลุ่มดาวที่อ่าไปเรียนต่อนะไปเรียนต่อเดินทางไปต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศไปที่ไกล นะก็จะ ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเนี่ยนะครับก็คือลัคนาราศีกรกฎที่อ่าเกิดในช่วงอายุ เดี๋ยวสักครู่นะสิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยสิบถึงสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วก็ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดจนถึงยี่สิบตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะกลุ่มนี้นะครับก็แบบเปลี่ยนแปลงสถานที่ดีปรับปรุงที่ดีย้ายที่อยู่ดีนะอารมณ์ประมาณนั้นนะได้รับมรดกตกทอดนี้นะครับใคร มีเหตุอะไรไปเนี่ยเดี๋ยวบางคนทำพินัยกรรมให้เราเนี่ยก็จะมีเรื่องดีๆตรงนี้เข้ามาด้วยนะไม่ต้องไปกลัวอย่างเดียวนะอ่าแล้วก็จะมีกลุ่มแบบ อ่าที่ลูกหลานนะกลุ่มลูกหลานนำพาความชื่นใจมาให้นะครับแต่ชื่นใจในลักษณะแบบ ชื่นใจดีชื่นใจไม่หรือเหนื่อยใจนะก็ก็อยู่ที่ดวงพื้นฐานของแต่ละบุคคลด้วยก็คือ ลัคนาราศีกรกฎที่เกิดอยู่ในช่วงยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่จนถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับกลุ่มนี้ก็ยังอายุไม่ไม่มากเท่าไหร่นะกลางๆนะครับก็ประมาณว่าอ่าอยากสร้างครอบครัวอยากได้บุตรเนี้ยเป็นช่วงผลิตเผ่าพันธุ์เลยนะอยากได้บุตรก็มีเกณฑ์ดีที่จะ ทำได้ทำสำเร็จอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเงี้ยเกิดขึ้นมา ทำตัวเป็นในแนวทางใหม่นะครับก็จะมีความสำเร็จต่างๆนานานะกลับเข้ามาอย่างมหาศาลเลยนะเเพราะว่าอย่าลืมว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มฤตยูมาแค่ชิมลางนะครับมาให้รู้ว่า ปีต่อไปเนี่ยหกหกนะครับเรื่อยยาวไปอีกเจ็ดปีเต็มเนี่ยนะ มฤตยูจะมาทำหน้าที่แบบที่ทำในปีหกห้าเนี่ยกับเราเนี่ยนะครับอย่างไรนะครับเราจะได้เตรียมพร้อมรับมือเอาไว้ก่อนนะแต่โดยคร่าวๆครับก็ที่ผมบอกไปนะจะมีเหตุต่างๆนานาประการอย่างที่กล่าวไปในคลิปครับก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานและช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ด้วยครับขอบพระคุณมากครับขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ หนุนนำทุกๆลัคนาราศีให้มีชะตาชีวิตพลิกไปในทางที่ดีขึ้นรวยขึ้นเจริญขึ้นสุขขึ้นมั่นคงขึ้นทุกๆลัคนาราศีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ